เบสคำสิงห์จัดเต็มบุกเซอร์ไพรส์แพทริกกลางรายการ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์มาทำให้หนุ่มแพทริกใจสั่นอีกแล้วล่ะค่ะ โดยงานนี้หนุ่มแพทริกกำลังถ่ายรายการกับหนุ่มสไปร์ SPD ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ของบ้านเบสแพทริก โดยงานนี้ระหว่างที่หนุ่มแพทริกกำลังพูดคุยและดำเนินรายการอยู่นั้น สาวเบสก็ไปเซอร์ไพรส์กลางรายการเลยทีเดียว ทำเอางานนี้หนุ่มแพทริกถึงกับเขินหนักมาก และก็บอกให้ cut เลยทีเดียวค่ะ จนทำเอางานนี้แฟนคลับต่างกรี๊ดกราดและฟินกระจายไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว เพราะการที่สาวเบสบุกมาเซอร์ไพรส์หนุ่มแพทริกได้ สาวเบสต้องผ่านอะไรมาหลายอย่างเลยทีเดียว ทั้งถ่ายละครดึกและต้องขับรถมาไกลถึง 2 ชั่วโมง เพื่อบุกมาเซอร์ไพรส์หนุ่มแพทริกคนเดียวเลยรู้ไหมคะ ฉะนั้นน่าจะเป็นการชัดเจนแล้วว่าหนุ่มแพทริกคือคนที่สำคัญในชีวิตของสาวเบส ไม่งั้นสาวเบสก็คงจะไม่มาเซอร์ไพรส์ถึงรายการเลยล่ะค่ะ งานนี้หัวเรือใหญ่อย่างหนุ่มสไปร์ SPD ก็ถึงกับยิ้ม มีความสุขอย่างมากที่คู่นี้ได้เจอกันนั่นเองค่ะ ถ้าหัวเรือใหญ่ของเราจัดเต็มขนาดนี้แฟนคลับก็พร้อมที่จะแล่นเรือและติดเทอร์โบให้กับคู่นี้อย่างแน่นอน หนุ่มแพทริกเนี่ยอาการมันออกขนาดนี้ รู้ได้เลยนะคะว่ารักสาวเบสขนาดไหนนั่นเอง มีใครให้ปังและรักสาวเบสได้เท่ากับหนุ่มแพทริกอีกไหมคะตอนนี้ ปังปังจีบมาเลยค่ะ แฟนคลับพร้อมที่จะช่วยเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มแพทริกเสมอเช่นเดียวกัน เพราะอยากเห็นโมเมนต์คลั่งรักของคู่นี้ เพราะขนาดยังไม่เป็นแฟนกัน ยังจัดเต็มขนาดนี้ ถ้าเป็นแฟนกันจะจัดเต็มขนาดไหนกันคะ รอชมรอเชียร์และ support ตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริก ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ